อ่าอุบลราชธานี
จากอุบลราชธานี
จะให้แชมป์ซีซั่นห้านะครับมีน้องเวโร
เฮ้ย
น้องเบลล่ามาน้องแบบ
ล่า อ่า
หนึ่งสองสามเอามายืนเรียงสิอ่ะ
อ่ายืนเรียงเลย
มาอ้อนสิอ่ะ
อ้อนแฟนคลับไป
อ่า
พ่อจ๋าแม่จ๋าโอ้ยพ่อจ๋าแม่จ๋ามาจากอุบลราชธานีบ้านเกิดน้ำทิพย์เลยนะคะ สวยไหมคะ
อะไรสวยน้ำทิพย์สวยหรือว่ารูปสวย
รูปสวยค่ะ
อ๋อ โอเค
รูปนี้น้ำทิพย์เริ่มต้นที่ 699 บาทค่ะ มีใครให้มากกว่านี้ไหมคะ 888 บาท 888 บาทครั้งที่หนึ่ง มีใครจะให้อีกไหมคะ คุณแม่
อ่ะมีมีเอ่อคุณพี่สิเขาไม่ให้เรียกแม่
โอเค
เรียกพี่
นะ คุณพี่คะ
คุณ
อ๋อ
ยา
คุณยาย
อ๋ออ๋อคุณยายแล้ว
ยาย
แหมเอาใจไม่ถูกเลยอ่ะ สรุปเราจะเรียกอะไรฮะอ่าเรียกอ่าเรียกคุณแม่ดีกว่า ง่ายดีนะอ่ะคุณแม่อ่ะคุณแม่ให้เท่าไหร่คะ
ค่ะ แปดแปดแปด
แปดแปดแปดหัวเลิศมากเลย
โอ้เลขสวยมาก
ไม่ให้
เลขสวย
อะไรนะฮะแม่อ๋อแปดแปดแปดสามตัวไม่ใช่สี่ใช่ไหมฮะอ๋อหนูหนูเพี้ยนค่ะคุณแม่
แปดแปดร้อยแปดสิบแปด
แปดร้อยแปดสิบแปดบาทอ่ะมีใครให้อีกไหมฮะ
มีใครให้มากกว่านี้ไหมคะ
มีไหมคะ
ภาพนี้เป็นภาพที่สวยมาก
โอ้โอ้
ๆ เลยนะคะ
ข้างหลัง
เออ
ข้างหลังเท่าไหร่คะ
หนึ่งพันบาท
หนึ่งพันบา
หนึ่งพันบาทค่ะ
ทโอ้
เออคุณแม่คะคุณแม่ประจำทุกจุดเลยนะคะ เดี๋ยวคุณแม่ก็จะรอบทิศแล้วค่ะนะฮะเดี๋ยวคุณแม่ก็จะมาข้างหน้ามาถ่ายรูปกับพวกหนูอ่ะหนึ่งพันบาทแล้วมีใครอีก
ด้านหน้ามีใครจะสู้ไหมคะ
ด้านใน มีใครจะสู้ไหมคะ มีใครจะสู้อีกไหมคะ
หนึ่งพันแปด
หนึ่งพันแปดสิบแปด
พันแปดสิบ
หนึ่งพัน
แปดแปดบาท
หนึ่งพัน
หนึ่งพันแปดสิบแปดบาทต้องขอเรียนก่อนนะครับ
แปดสิบแปดบาท
ภาพดอกบัวภาพนี้มาจากอุบลราชธานีนะครับ เป็นผลงานของน้องที่นั่งวีลแชร์นะครับ
ใช่
โดยรายได้จากการประมูลภาพนี้ก็จะมอบให้กับสถานสงเคราะห์ เพื่อสนับสนุนให้น้องๆ ได้สร้างสรรค์ผลงานดีๆ แบบนี้ต่อไปด้วยนะครับ
ถูกต้องค่ะ
ตอนนี้อยู่ที่ 1,088 บาท
แปดสิบแปด เห็นไหมคะ เห็นบัวขาว
หัวชมพู
อยู่ใช่ไหม
ในบึงใหญ่
บึงใหญ่เห็นไหมภาพนี้สวยมากเลยนะคะ น้องน้องได้รังสรรค์ภาพนี้ขึ้นมาให้ ให้พี่พี่ป้านาอาได้เอาไปชื่นชมที่บ้านนะไม่แพงเลยค่ะพูดเลยค่ะ
ใช่ครับ
แล้วก็ถ้าใครได้เห็นใกล้ๆ
อ่า
นี่จะรู้ว่ามันสวยมากๆ
ใช่
แล้วก็น้องมีความตั้งใจมากๆด้วย
เมื่อกี้เท่าไหร่นะ เมื่อกี้เท่าไหร่นะพันแปดสิบแปดใช่ไหมคะ
หนึ่งพันแปดสิบแปดบาทค่ะ
อ่ะพี่ต้นซื้อเองสองพัน
อุ้ย
สองพัน
อุ้ย
สองพัน
มีใครจะสู้ไหมสองพันไม่มีเดี๋ยวซื้อเอง
ตอนนี้อยู่ที่ 2,000 บาทนะครับ
อ่าสอง
สองพัน
สองพันห้าร้อย
สอง
2,500 บาท
อ่าสองพันห้าร้อยโอ
ผมสู้บ้าง
้
3,000 บาทอ่ะ
อุ้ยมา
อ่ะ ผมสู้บ้าง 3,000 บาท
อ่ะขอเกครับสามพันห้าค่ะ
มีใครสู้อีก
สามพันห้าร้อยบาทแล้วค่ะ
เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะสรุปว่าอีนักร้องอ่ะ มาซื้อกัน
ประมูลกันเองนะคะ
แต่ภาพนี้สวยจริง
ไม่ ใช่เพราะว่าเราก็อยากแบบได้ภาพที่มันสวยไงไอ้คุณแม่บอกเท่าไหร่ห้าพันเหรอฮะ
ภาพสวยครับ
คุณแม่ไปไหนคุณแม่ห้าพันเหรอฮะเอาคุณแม่ลงเลยคุณแม่ค่ะสี่พันไหมฮะ
สามพันห้าร้อยบาทค่ะ เมื่อสักครู่นี้สี่พันแล้วค่ะ
อ่ะสี่พันแม่สี่พันแล้ว
สี่พันบาทครับ
แม่ใจดีให้เป็นสี่พันบาท
สี่พันแล้วค่ะสี่พันแล้วเอาเร็วเร็ว มีอีกไหมเอ่ย
ด้านหน้าสู้ไหมคะด้านหน้า
เร็วใครจะห้าพันคะ
ๆ มีไหมคะ
อ่ะ
มี
อ่า
อุ้ยถ่ายบัญชีพี่กระตุ้น
อุ้ย
พี่กระตุ้นเหรอ พี่กระตุ้นสู้แค่สามพันห้า
ผมก็ยอมแพ้แม่แล้วฮะ
เสียงเบาแม่เท่าไหร่เมื่อกี้บอกแม่บอกเท่าไหร่สี่พันเท่าไหร่นะสี่พันห้า
สี่พันค่ะ
เอาสี่พันอ่ะมีใครจะให้ ให้อีกไหมคะ มีไหมคะ มีใครจะสี่พันแปดสิบแปดไหมคะคุณแม่ คุณแม่จะช่วยอีกแปดสิบแปดบาทไหมคะ แม่จะชนะตรงนี้แหละค่ะ
ตอนนี้นะครับผลงานนะครับจากน้องที่นั่งวีลแชร์จากอุบลราชธานีนะครับ
ใช่
การประมูลอยู่ที่
ใช่ค่ะ สี่พันบาท
4,000 บาท 4,000 บาทนะครับ
อ่า แปดสิบแปดสี่พันแม่ยังไงสี่พันครั้งที่หนึ่งสี่พันครั้งที่หนึ่งจุดสองเอาเหรอฉันถ่ายพอละให้คนอื่นเขาได้บ้างค่ะสี่พันครั้งที่
สอง
จุดสอง
สองจุดสองนะคะ
แม่สู้ไหมแม่ไม่สู้หนูปิดแล้วนะหนูอยากให้คุณแม่ได้มากคุณแม่แบบ
ผู้ที่
ยืนขาแข็งแล้วค่ะ
คุณแม่พลาดรูปที่แล้วไปแล้ว เราต้องให้รูปนี้ฮะ
ใช่ อ่ะ ขอปิดเลยอยู่ที่ครั้งที่
4,000 บาทครั้งที่ 3 ครับชนะการประมูลนะครับเชิญคุณแม่รับมอบรูปไม้บนเวทีเลยครับอนุโมทนาบุญนะครับ
ขอเชิญคุณแม่ค่ะ เชิญคุณแม่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่ะวันนี้
คุณแม่กลับเรียนเชิญค่ะ
สนุกสนานมาก พี่หนึ่งจักรวาลนำทัพศิลปิน
ใช่
The Golden Song เวทีเพลงเพราะมา
ใช่ค่ะ นี่ถ้าไม่ติดเวลานะคะพี่หนึ่งมีข้างหลังอยู่เป็นเออหลายลังเลยค่ะ
ร่วมงาน
เอ้ย อะไรคะคืออะไรคะ
หลายลังเลยค่ะ รูปภาพเนี่ยค่ะหลายลังเลยค่ะ
อ๋อ ลืมค่ะ
นะฮะ
อาเสียงปรบมือให้คุณแม่หน่อยครับ
อ่าพี่หนึ่ง
อนุโมทนานะครับ
โอเค อ่าขอเสียงปรบมือให้กับคุณแม่หน่อยค่ะ อ่าถ่ายรูปหมูค่ะไอ้ถ่ายรูปหมูค่ะ โอเคค่ะ
แม่ใครก็ไม่รู้
ถ่ายติดใช่ไหมฮะ ขอเจ้าที่แล้วใช่ไหมฮะ โอเคค่ะ
เราเป็นคนค่ะคุณพี่เราเป็นคน
เอาเหรอฮะโอเคค่ะ อ่าขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ เดี๋ยวพบกับรายการต่อไปเลยนะคะ ตอนนี้ก็ late แล้ว late อีก
เราสนุกสนานกันนะครับเราสนุกสนานกันครับ
มา ใช่ ขอพบกับน้องมาร์คเลยค่ะน้องมาร์คต่อเลย
และขอเสียงปรบมือให้พี่หนึ่งจักรวาลและทีมศิลปิน The Golden Song เวทีเพลงเพราะครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับฝีมือให้ครูกวางด้วยเมื่อกี้เห็นครูกวางมาเล่นมาเล่นไวโอลิน แล้วก็เห็นมีผู้เข้าแข่งขัน Golden Song Season 6 ด้วยนะครับ น้องตุ๊กวิยดาโกมารกุลนะฮะท่านผู้มีเกียรติครับตอนนี้นะครับเราจะเข้าสู่ช่วงของพิธีเปิดนะครับ ของงาน Power Smile พลังแห่งรอยยิ้มสู่ความเท่าเทียมนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเคลียร์เวทีสักครู่หนึ่งนะครับ งานนี้นะครับผมก็จัดขึ้นนะครับเพื่อมอบโอกาสแล้วก็พื้นที่นะครับ ให้กับน้องๆที่มีความบกพร่องทางร่างกายจากสถานสงเคราะห์ต่างๆนะครับ ขออนุญาตแนะนำตัวนะครับ มาร์คพัทริศนนครนะครับ ได้รับเกียรติมาเป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้นะครับ จะเห็นได้เลยนะครับว่าภายในงานนะครับก็มีบูธต่างๆนะครับ ที่มาจากสถาน.